เคทุกคนก็ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ปั่นกลับนะ แต่พอดีว่า อยากจะลองดูว่าเรา จะสามารถปั่นไปได้อีกกี่กิโลนะครับ ก็ มีได้ ได้หลายคนที่อยากจะปั่นกลับนะครับรวมถึงพี่อู๊ดด้วยนะครับ ก็ผมคงจะตามพี่อู๊ดไม่ทัน แต่ก็ จะพยายาม น่าจะไปได้สักครึ่งทางก็ยังดีนะ อืมแล้วไม่ไหวจริงๆแล้วก็จะขึ้นรถตู้เรานะครับ รถตู้ขาวเรา
ไปรับรอฝั่ง
ครับผม นี่
พอทีมงาน
ไปกับพี่อู๊ดครับ
อุบลแม่นไปเบิดแล้วพ่อ
เห็นเฮียป๋อง น่าจะไปนะครับ
แม่นบ่
ครับผม ตามพี่อู๊ดไปนะครับ อันนี้ผมใช้แบตก้อนที่สองแล้ว โอ้โห ตอนลงนี้ไม่อยากจะคิด นี่ขนาดยังไม่ได้ปั่นเลยนะเนี่ยแค่สะกิดเฉยๆไหลเลยป๊าดจนได้เบรกไว้
เลี่ยงดีไว้เด้อ
โอ้โห
ระวังเด้อเลี่ยงดีไว้เด้อ
ครับผมต้อง ต้องเบรกไว้ทุกคนต้องเบรกไว้นะ นี่แรงจริงๆผมไม่มีไมค์วัดความเร็วด้วยแต่รู้สึกว่าเนี่ยความเร็วสามสิบเลยเนี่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 ย โอ้ ต้องระวังครับล้อคาร์บอนนี่ ต้องระวังเลยนะ นี่ต้องเบรกเบรกเลยเนี่ย เพราะว่าหน้าสัมผัสหน้าสัมผัสของจักรยานมันจะน้อยนะครับพอหน้าสัมผัสน้อยแล้วเนี่ยมันมันจะเบรกยากนะครับ ตะกี้เจอ เอฟ ซี ด้วย ได้คุยกับ เอฟ ซี โอ้โหพี่อู๊ด พี่อู๊ดปล่อยลงแล้ว ตามพี่อู๊ดไป โอ้โหทุกคน โคตรสุดเลย ความเร็วเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ มีเจ็ดสิบแน่นอน เป็นการรันอินลูกปืนเลย โอ้ มันแรงโคตร ปาดความเร็ว โอ้โห คนดูวิว ดูวิวข้างบนทุกคน ดูวิว ดูวิวข้างหน้าแบบสวย สวยมากครับวิวข้างหน้านี่โอ้ โอ้วิว วิวข้างหน้านี่บอกเลยสุดๆอ๋อ ฉันไม่ได้ปั่นเลย โอ้เหมือนมีมอเตอร์ในตัวนะ โอ้ ขึ้นอย่างเดียวอ่ะไม่รู้ลง อ้าวมันปั่นมาอีกรอบหนึ่ง ปั่นอีกรอบหนึ่งเหรอเนี่ยโอ้สุดยอดเลยแข็งแรงมาก <laughs> สุดยอดโอ้ ไม่พอใจเอาปั่นสองรอบเลยโอ้ที ซี ซี ทีเรา สุดยอดครับ ทีม ที ซี ซี แข็งมากเลย แกร่งแกร่ง ป๊าด โอ้ทีซีปั่นขึ้นอีกรอบนึง ป๊าดจานลงมาหันอะไรความเร็ว โอ้โหครับโอ้โหเลยแต่คิดว่าน่าจะมีเจ็ดสิบอยู่ เพราะว่าโอ้น่าจะเจ็ดสิบอยู่ครับคิดว่า ป๊าด สังเกตดูขอบล้อห้าสิบนะครับกับลูกปืน จะลื่นกว่านะครับของ ปืนจะลื่นกว่า จะไหลดีกว่านะ ตามพี่วุฒิไป ก็คือถ้ามีอะไรเนี่ยเราต้องขี่ขวาทันทีนะครับถ้ามีอะไรเกี่ยวกับคันข้างหน้าเนี่ย ต้องทำการขี่ขวาขึ้นทันทีนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ โอ้สุดๆเลย โอ้ฟินแห้ง
อีกสองรอบเลย
โอ้มักบรรยากาศแห้งอาจารย์
รายการได้
บรรยากาศไม่อยากเมื่อเลย
โอเคเลยแต่มาที่
ครับผม ผมว่าได้เลยผมว่า ผมว่าได้เลย
เข้านะ
ครับความเร็วสามสิบไม่เรื่อยนี่สบายเลย
เราทีมงานเราเนี่ยมาเราก็ไม่ต้องมาเลยเรามาเรื่อยๆหากันเอา
ครับผม ครับ
มาช่วงหนาวพอดีเลย
โอ้มีอีก
ไม่รู้อยู่เลย
โอ้สุดยอดเลย
หลายกลุ่มเนี่ย
ครับ มีมาเรื่อยๆครับเพราะว่า บางคนขึ้นสองรอบก็มี ทุกคน เป็นประสบการณ์ใหม่มากเลย สำหรับผม ประสบการณ์เปิดใหม่ โค้งข้างหน้านี้อย่างแรงนะโค้งข้างหน้านี้อย่างอันตรายเลย ถ้าปล่อยความเร็วตอนนี้นะไม่เบรกนะ จักรยานเอาไม่อยู่แน่ๆ ต้องแต่นะต้องเบรกครับ ต้องเบรกต้องเบรก ต้องเบรกครับไม่เบรกเอาไม่อยู่ ถ้ากำเบรกแรงจะล้มนะ ไม่งั้นต้องดูรถข้างหลังตัดลายดีๆนะครับ ตัดลายเข้าเส้นเหลืองเลย ตัดลายเข้าเส้นเหลืองตัดลายออกครับตอนนี้ตอนนี้ต้องตัดลายออกครับนี่ตัดออกครับนี่ ไม่งั้นเอาไม่อยู่ จนหูอื้อทุกคน อื้อเลย โอ้สุดยอดเลยอาจารย์ สนุกสุดเหวี่ยงมาก สุดเหวี่ยงแห้งมือดิ ปั่นแบบปลดปล่อยชีวิตแห้งรถข้างหลังอาจารย์ อะไรครับ เอาย่านดีๆ โค้งวงงานหักศอกได้โค้งวงงานเนี่ย หักศอกได้โค้งวงงาน โอ้ ยอมรับเลยว่า ล้อขอบห้าสิบนี่ปล่อยลงเขาที่สุดยอดจริงๆ ลื่นจัด หรืออาจจะเป็นที่เฟรมแกตัดลงดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แรงกด สุดยอดเลย แรงกดขาสุดยอด สุดยอดมาก โอ้จักรยานมันเห็นแวบๆปั่นเร็วเถอะพี่ ระยะทาง แปด โลนะครับ จากบนเขามาถึง หน้าด่านนะครับ ประมาณ แปด กิโล สวัสดีครับ
ครับผมโชคดีครับ
ครับ โอ้มีคนถ่ายรูปว่ะ โอ้สุดยอดเลยอาจารย์ไหลไปไหลเลย สุดยอดสุดยอด ไหลไปไหลเลย โอ้ ปั่นมวนขนาดเลยมาดิ โอ้ บอกว่าระวังหลุมนะครับ หลุมซ้ายมือครับระวังแหม ยอดเลยครับ เป็นหัวลากที่สุดยอดมากเลยครับ ไปกับพี่อู๊ดต้อง บอกเลยมั่นใจปลอดภัยครับผม สัญญาณมือต่างๆนี้พร้อมครับ ข้างบนก็เริ่มจะมีเนินแล้วครับ เราลงเนินอย่างเงี้ยเราต้องขยับขา ต้องขยับเกียร์ขึ้นนะครับเพราะว่า หมายถึงว่าต้องลงเฟืองเล็กอีกนะครับเพราะว่าให้ แรงส่งมันเพิ่มขึ้นไปนะครับ อย่างแรกก็เลยอย่างแรกเลยก็คือต้องกิน ถ้าไม่มีกินเราก็ไม่มีพลังงานเพราะว่า เป็นการใช้พลังงาน โอเคนะทางด้านซ้ายมีรถจอดนะครับ ระวังนะครับ ประมาณอีกยี่สิบโล ไม่ถึงยี่สิบโลน่าจะสิบแปดโลหรือเปล่านะ เริ่มแล้วครับ เริ่มโยกแล้วเอาจริงแล้ว โอ้พี่วุฒิกดครับผมก็ตาม ตามตามตาม ท่าสวยมากครับท่าโยกสุดยอดเลย โอ้เนินนี้ก็เอาเรื่องนะเนี่ย ลงเนินพอดีได้พักขา อ่าโอเค เราต้องเข้าไปชิดกว่านี้อีก โอ้ย คักคักคัก <laughs> เอาไก่โพดวะ ตกใจเลยเลย